สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
สาธุ
ถ้ามีพรวิเศษ3ข้อแอนอรดีอยากได้อะไรครับ ข้อที่1
อยากได้พี่บอยค่ะ
อยากได้ไปทำอะไร
เอา
ไม่ ถ้ามีพรวิเศษ3ข้อเนี่ยแอนอรดีจะขออะไรครับ
ครับผม
อยากได้พ่อของลูกค่ะ
ผมว่าขอเดียวก็ไปแล้วเด้
พี่บอย3ข้อที่แอนอยากได้ผมรู้อยู่ว่าอะไร
อะไรบ้างครับ
อะไร
อยากได้พี่บอยอยากได้พี่บอยแล้วก็อยากได้พี่บอยว้า ตามที่เพลงมันบอกว่ามักเบาลุนน้อง แต่จริงๆแล้วแอนไม่ได้ อะไรนะแอนต้องเพลงนี้
มา
โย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 
บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักอายหลายอายถึกใจแต่เจ้า หลงคารมพอแล้วเต็มเป่าแพ้ทางเบาเท่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี ดูเซ็กซี่ขยี้สายตายามอ้ายมองมาทั้งโดนใจดียามโยกย้ายทั้งเย้ายวนดีแพ้ทางทุกทีที่เจอความเนื้อใจ แก้วเข้าไปสูนแหนมบังมองวุ่นโยนและอดบ่ไหวอยากให้คิดแนบอิน ในใจขอ จอ มองแล้วเชิญเบิดเธอละหัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องลุ่นน้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องลุ่นน้อง ใจละลาย จริงๆไม่ค่อยชอบเวลาพี่บอยยิ้มเท่าไหร่นะคะ
ทำไม
ใจละลาย
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ